ค่ะคำถามต่อมาค่ะถามบ่อยมากช่วงนี้ปุ๋ยแพงทีนี้เกษตรกรเนี่ยส่วนมากเลยในพื้นที่นี้เขาจะมักผสมเอาแม่ปุ๋ยมาผสมใช้เองใช่ไหมคะอย่างแม่ปุ๋ยไนโตรเจนเนี่ยก็จะมี ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ กับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะคะแล้วเราเรามักจะแนะนำว่าเออใช้ยูเรียก็ได้นะคะแต่ว่าเกษตรกรก็บอกว่ายูเรียแพงกว่า ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ มากเลยนะคะเราควรแนะนำเกษตรกรยังไงดีคะ
คือปุ๋ยเนี่ยมันแพงช่วงเนี้ยเพราะว่ามันมีปัญหาหลายอย่างเนื่องจากโควิดเนื่องจากอะไรอะไรความต้องการปุ๋ยในโลกมันเพิ่มขึ้นแต่คนส่งออกเขาส่งน้อยลง ทีนี้ปุ๋ยแพงแต่ปาล์มมันแพงกว่าเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาปุ๋ยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่ควรจะมากระทบการตัดสินใจในการใส่ปุ๋ย นี้ถามว่าเราควรจะใช้ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ หรือ สี่หกศูนย์ศูนย์ คือดั้งเดิมเนี่ย ประเทศไทยเลยหลายสิบปีก่อน ใช้ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ อย่างเดียวผ่าน ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเริ่มเอา สี่หกศูนย์ศูนย์ มาใช้นะคะทีนี้ สี่หกศูนย์ศูนย์ เนี่ยหรือที่เราเรียกยูเรียเนี่ย เป็นปุ๋ยไนโตรเจนที่เป็นปุ๋ยเม็ดที่มีธาตุอาหารธาตุไนโตรเจนเนี่ยสูงสุด คือไม่มีธาตุอื่นเลยมี สี่หกศูนย์ศูนย์ แล้วที่เหลือก็ไม่มีธาตุอื่นที่จำเป็นยกเว้นพวกคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจน ถามว่าควรจะใช้อะไรปุ๋ยยูเรียเนี่ยเนื่องจากมันมีความเข้มข้นสูงปุ๋ยอะไรที่มีความเข้มข้นสูง พอเราไปคิดไปขนส่งเราก็ไม่ต้องเอาเยอะค่าขนส่งมันก็ถูกกว่า ก็มีหนึ่งร้อยกิโลก็จะมีไนโตรเจนสี่สิบหกกิโล ส่วนปุ๋ยยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ก็มีไนโตรเจนยี่สิบเอ็ดกิโล
อืม
แต่ปุ๋ย ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยมันมีซัลเฟอร์ด้วย ก็คือเป็นซัลเฟอร์ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่จำเป็นกับพืช เพราะนั้น การที่เราขนส่งเนี่ยค่าขนส่งต่อหน่วยปุ๋ยไนโตรเจนใน ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ถือว่าแพง
อืม
เพราะว่าเรามาทีนึงเราได้แค่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
แต่อันนั้นมาทีนึงน้ำหนักเท่ากันเราได้สี่หก ต่อร้อยนะคะมันจะต่างกัน ถามว่าเออถ้าเทียบแล้วคุณอยากได้ต่ำสุด คือ สี่หกศูนย์ศูนย์เนี่ยมันมีไนโตรเจนเนี่ยสองจุดเกือบ สองจุดสอง เท่าของ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ราคาเนี่ยถ้าจะคิดตรงไปตรงมาก็บอกว่าต้องต่างกัน สองจุดสอง เท่า แต่ยูเรียมันไม่เคยแพงกว่า สองจุดสอง เท่า นะคะ เพราะว่า มัน คือหมายถึงว่าแอมโมเนียมซัลเฟตเนี่ยมันได้ซัลเฟอร์ด้วยเราก็สมมติไปคิดค่าปุ๋ยเราก็บอกว่าโอเคได้ปุ๋ยซัลเฟอร์ด้วย แต่ยังไงก็ตามถ้าเทียบต่อหน่วยไนโตรเจนจริงๆเนี่ยยูเรียยังไงก็ยังถูกกว่า
อืม
เมื่อเช้าเห็นเขาบอกว่ายูเรียก็พันกว่า พันสี่มั้ง แต่ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ดร้อย เพราะนั้นสรุปแล้วกำมะถันไอ้ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยยังถูกกว่า แต่ว่ามีซัลเฟอร์เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะสูสีว่าใครอยากเลือกใช้อะไรก็ใช้ แต่ที่สมมุติว่าดินใครเป็นด่าง ดินใครเป็นด่างนะคะเช่น พี เอช เจ็ด ซึ่งก็มีคนถามคำถามอยู่บ่อยๆตอนนี้เป็นโอกาสที่จะไปใส่ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เพื่อให้ผลตกค้างในดินเป็นกรด ค่า พี เอช ของดินของคุณในช่วงยาวจะได้ลดลง แต่ตอนนี้ถือว่าใครอยากจะใส่ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์หรือใส่สี่หกศูนย์ศูนย์ก็โอเคเพียงแต่เวลาเอาไปใส่เนี่ยยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์มันหนักกว่า แต่มันก็ได้ซัลเฟอร์ด้วย นะคะตอนนี้เลือกตามใจแต่ถ้าสมมุติตอนไหนที่ยูเรียมันถูกกว่าเยอะเช่นยูเรียเนี่ยมันเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ด เท่าของยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ก็ใส่ยูเรีย
อืม